หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดย นงนาท ตอนที่เจ็ด ร้านโจ๊ก วันนี้กลับไปนอนที่บ้านแม่คืนแรก อย่าทะเลาะกับพี่อายล่ะ หวานพูดขึ้นในขณะที่ฉันกำลังขับรถพาเธอกลับจากอ่าวนาง หวานไอไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ฉันลากเสียงยาว ถ้าไอชอบทำตัวเป็นเด็กๆ ใจก็ร้อน ปากก็ไว เดี๋ยวก็เผลอไปเถียงกับพี่สาวอีก ไม่หรอก ไอรับรอง เมื่อขับรถมาถึงโรงแรม ฉันก็เดินไปส่งหวานที่หน้าลิฟต์ หวานย้ำกับฉันมาอีกครั้งว่า ห้ามทะเลาะกับพี่สาวเด็ดขาด ก่อนเข้าบ้านฉันรู้สึกกังวลนิดหน่อย ไม่รู้ว่าพี่เขยกับหลานๆจะรู้สึกยังไง ที่อยู่ๆฉันก็โผล่มาแบบไม่ให้ใครตั้งตัว แต่ก็ไม่มีทางอื่นนอกจากยิ้มสู้ เมื่อเข้ามาถึงในบ้าน ฉันก็สวัสดีทักทายพี่เขย ผู้มีนิสัยพูดน้อยและเงียบขรึม แม่เรียกให้หลานสาววัยรุ่นสองคนมาสวัสดีต้อนรับน้าสาว แล้วหลานๆก็รีบขึ้นห้องไป พวกเธอแทบจะไม่มองหน้าฉันเลยด้วยซ้ำ แกจะอยู่นี่อีกกี่วัน อายถามขึ้น ยังไม่รู้ ถ้าหางานได้แล้วฉันจะย้ายออก เศรษฐกิจแย่อย่างนี้ อายุอานามอย่างแกจะหางานทำได้เมื่อไหร่ คำถามของอายแทงใจดำของฉันเข้าอย่างแรง ฉันจึงเริ่มมีอารมณ์ฉุนขึ้นมานิดหน่อย ทำไมล่ะ นี่ก็บ้านแม่ของฉันเหมือนกัน ทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้ ฉันเริ่มพูดเสียงดัง อ๋อ แกเพิ่งคิดได้เหรอว่าแกควรจะอยู่ที่นี่ พอไม่มีที่ให้ไปแล้วก็อยากจะกลับมา อายเองก็เริ่มเสียงดังใส่ฉันเช่นกัน พี่เขยของฉันผู้ไม่ชอบมีปากเสียงกับใคร เดินหนีขึ้นบ้านชั้นสองไป ในขณะที่แม่ยังคงฟังเราเถียงกันอยู่ตรงนั้นอย่างเอือมระอา แกรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีที่ให้ไป บอกแล้วไงว่าฉันคิดถึงแม่เลยอยากกลับมาอยู่ที่นี่ แต่ถ้าแกไม่ต้อนรับ ฉันกลับก็ได้เว้ย จากที่ฉันพูดเสียงดัง ตอนนี้กลายเป็นเสียงตะคอก แกไม่ต้องมาโกหก ฉันรู้หมดแล้วว่าแกโดนไล่ออก แถมยังรู้ด้วยว่าแกติดหนี้เขาไปทั่ว ตอนนี้ไม่มีที่ให้ไป แกเลยต้องกลับมา คงจะเป็นพี่พิเชษลูกพี่ลูกน้องที่ฉันมักจะขอหยิบยืมเงินเขาอยู่บ่อยๆ ที่ส่งข่าวมาบอก นี่ฉันก็ไม่ได้ติดต่อเขามาหลายวันแล้ว ทั้งๆที่สัญญาเอาไว้ว่าจะโอนเงินคืนให้เขาเมื่อวันก่อน เขาคงติดต่อฉันไม่ได้ เพราะฉันไม่ยอมรับสาย เลยไปดักรอฉันที่ทำงาน จึงรู้เรื่องที่ฉันโดนไล่ออก แล้วเอาข่าวมาบอกอาย เออ แล้วแกจะทำไมล่ะ ฉันตวาดกลับ ถึงฉันจะโดนไล่ออกมาหรือไม่มีที่ให้ไป ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาที่นี่ไม่ใช่หรอ ฉันไม่ได้คิดจะมาแย่งสมบัติของแกหรอก แค่อยากจะมาขออยู่กับแม่สักพัก ถ้าแกไม่ต้อนรับ ฉันกลับก็ได้เว้ย ฉันตะแบงใส่พร้อมกับหันหลังเดินออกจากบ้าน แม่ซึ่งเงียบมาตลอดตะโกนเรียกอย่างร้อนใจ ไออย่าเพิ่งไป แต่ฉันไม่ฟังเสียงอะไรทั้งนั้น รีบขับรถออกมาจากบ้านทันที แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขับไปไหน จึงขับวนไปรอบๆเมืองอยู่สองสามรอบ สุดท้ายก็ตัดสินใจโทรไปบอกหวาน ว่าจะขอไปนอนค้างที่โรงแรมกับเธอด้วยอีกคืน หวานลงมารับฉันที่หน้าลิฟต์
ไอไม่ได้เอาของใช้อะไรมาด้วยเลยเหรอ
หวานถาม ฉันได้แต่ส่ายหน้า หวานจึงรู้ในทันทีว่าฉันต้องทะเลาะกับพี่สาวมาอย่างแน่นอน
ไหนสัญญากับหวานว่าจะไม่ทะเลาะกับพี่อายไง
ก็มันพูดไม่ดีกับไอก่อน
พี่อายเขาพูดว่าอะไรล่ะ
มันบอกว่าอายุอย่างไอเมื่อไหร่จะหางานทำได้ มันบอกว่าไอไม่มีที่ให้ไป ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับแม่ ฉันพร่ำบ่นออกมายืดยาวตั้งแต่เดินเข้าห้องจนหวานเตรียมตัวที่จะเข้าไปอาบน้ำ
แล้วที่พี่อายเขาพูดมา มันไม่จริงตรงไหน
ถูกของหวานที่อายพูดมามันจริงทุกอย่าง อาจจะจริงเกินไปด้วยซ้ำเลยทำให้ฉันไม่สบอารมณ์ในคำพูดของมันอย่างนี้ อันที่จริงแล้วอายมันก็แค่ถามขึ้นมาว่าฉันจะอยู่ที่บ้านอีกกี่วัน แล้วมันก็บอกว่าเศรษฐกิจแย่อย่างนี้ฉันจะหางานทำได้เมื่อไหร่ แล้วก็เป็นฉันเองนั่นแหละที่เป็นคนเริ่มเสียงดังใส่มันก่อน มันอาจจะพูดไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ เพราะมันก็เป็นคนพูดจาขวานผ่าซากแบบนี้อยู่แล้ว แถมเรายังชอบพูดเสียงดังใส่กันเป็นปกติอีกด้วย พอคิดได้อย่างนั้น ฉันก็เลยโทรศัพท์กลับไปหาแม่ ทั้งๆที่ตอนแรกแม่โทรเข้ามาหาต้องเกือบสิบสาย แต่ฉันก็ไม่ยอมรับ
แม่ คืนนี้ไอมานอนค้างที่โรงแรมกับหวานนะ ไอ กลับมาอยู่บ้านเราอย่างนี้ก็ดีแล้ว ที่ไอมันถาม มันก็แค่อยากจะรู้ว่าไอจะอยู่นานแค่ไหน มันจะได้ให้ผัวมันย้ายไปนอนที่สวนก่อนชั่วคราว แล้วให้ปุ้มกับแปมย้ายไปนอนกับมัน ระหว่างที่รอกั้นห้องให้ไอเสร็จ กลับมาอยู่กับแม่นะไอ
เสียงของแม่ทำฉันใจคอไม่ดี ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแม่กำลังร้องไห้ ความใจร้อนของฉันบวกกับเรื่องฝังใจในอดีตของอายทำให้เราสองคนพี่น้องมีปากเสียงกันอยู่เรื่อยมา ทั้งที่ในความเป็นจริง ฉันรู้ดีว่าอายมันรักฉันไม่น้อยไปกว่าที่มันรักน้องชายอีกสองคน
แม่ ไอขอโทษ ไอไม่อยากบอกให้แม่รู้เรื่องที่ไอโดนไล่ออก เพราะไม่อยากให้แม่เป็นห่วง แต่ไอเอาตัวรอดได้แน่ ไอแค่ขอกลับมาตั้งหลักที่บ้านเราสักพัก
ฉันฝืนพูดให้เหมือนเป็นปกติ ทั้งๆที่ก้อนน้ำตากำลังจุกแน่นอยู่ในอก
ไม่ต้องตั้งหลักอะไรหรอกไอ มาอยู่ด้วยกันกับแม่ที่นี่แหละ แต่แม่อยากจะขออะไรไออย่างหนึ่ง แม่ไม่อยากเห็นลูกทะเลาะกันอีก ไอก็รู้นิสัยของไอมันดี ปากมันไม่ค่อยจะดี แต่จริงๆแล้วมันก็รักน้องของมันทุกคน
ฉันได้แต่รับคำแม่ เพราะถ้าไม่อยู่กับแม่ ฉันก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ส่วนเรื่องอาย ฉันก็ไม่โกรธมันหรอก เพราะมีปากเสียงกับมันจนชิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดดีๆกับมัน เดี๋ยวมันก็คงหายโกรธไปเอง หวานอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ในขณะที่ฉันยังนอนแผ่หลาอยู่บนเตียง
โชคดีจริงๆที่คืนนี้ได้นอนที่นอนนุ่มๆ แทนที่จะต้องไปนอนเบียดกับหลานๆ ไอไปอาบน้ำได้แล้ว
หวานออกคำสั่ง
ไม่อาบไม่ได้หรอ
ฉันทำเสียงอ้อน แต่หวานกลับตั้งท่าจะบ่นต่อ ฉันจึงบอกกับเธอว่า
หวานอาบให้หน่อยสิ
อย่ามาตลก ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
แม้ที่เมื่อก่อนไอยังอาบน้ำให้หวานได้เลย
ตอนไหน หวานเคยให้ไออาบน้ำให้ตอนไหน หวานพูดเสียงดังแล้วทำหน้าสงสัย
ก็งานวันเกิดไอที่ อาร์ ซี เอ ไง เสื้อของหวานมีแต่อ้วก ไอเป็นคนเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ หวานจำไม่ได้หรอ
ฉันลากเสียงยาวที่ประโยคหลังเพื่อกระเซ้าเธอ
ก็แค่เช็ดตัวไม่ได้อาบน้ำให้สักหน่อย
หวานมีอาการเขินน้อยๆ
มันก็เหมือนกันแหละนะ
ไปอาบน้ำ หวานออกคำสั่งเด็ดขาด พร้อมส่งเสื้อผ้าของตัวเองมาให้ฉันเปลี่ยน ฉันจึงต้องรีบลุกไปอาบน้ำอย่างขัดใจ พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ฉันก็ล้มตัวลงนอน หลังจากฉันปิดสวิตช์โคมไฟที่หัวเตียงแล้ว หวานก็พูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบาว่า
ทำไมหลังจากงานวันเกิดที่ อาร์ ซี เอ ไอถึงหายหน้าไป
ฉันคิดอยู่นานว่าจะเล่าความจริงให้หวานฟังดีหรือไม่ เรื่องที่พี่สาวของหวานพูดกับฉัน วันที่ฉันไปหาหวานที่บ้าน แต่ก็คิดว่าเรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว เล่าหรือไม่เล่าก็คงให้ผลไม่ต่างกัน ก็เลยคิดว่าไม่เล่าดีกว่า แต่พอหวานบอกว่า
รู้ไหมว่าทำไมวันนั้นหวานถึงรีบกลับ แล้วแอบย่องออกไปโดยไม่ให้ไอรู้ตัว
หวานพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ชนิดที่ฉันคาดเดาความรู้สึกของเธอไม่ถูก ฉันส่ายหน้า เพราะฉันเองก็ไม่รู้จริงๆ ว่าทำไมเช้าวันนั้น หวานถึงรีบกลับบ้านไปก่อนที่ฉันจะตื่น
หวานโกรธที่ไอโกหกเรื่องผู้หญิงคนนั้น คนที่เป็นแฟนไอ
แต่ตอนนั้นปรางกับไอยังไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆนะ ไอพยายามอธิบายแล้วแต่หวานไม่ฟังเลย เอาแต่ร้องโวยวาย
ก็แล้วทำไมไอไม่ตามอธิบายให้หวานเข้าใจ โทรมาก็ได้นี่นา ทำไมไอถึงหายหน้าไปเฉยๆ
พอหวานบอกออกมาอย่างนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจเล่าให้หวานฟัง ว่าฉันไปหาหวานที่บ้าน แต่หวานไม่อยู่ ก็เลยต้องกลับมาแบบผิดหวัง แต่ไม่ได้เล่าให้หวานฟังหรอกนะ ว่าพี่สาวของหวานพูดกับฉันว่าอะไร พอรู้ว่าวันนั้นฉันตามไปหาเธอถึงที่บ้าน หวานก็ถามฉันต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า
ทำไมไอถึงคบกับปราง ไอก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นเพราะปรางเขาชอบไอมากมั้ง และไอก็อยากจะลองคบกับผู้หญิงดูด้วย อยากจะรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิงจริงๆหรือเปล่า แล้วไอก็เลยรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ ว่าไอชอบผู้หญิง จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ก่อนหน้าปราง ไอก็ชอบผู้หญิงอยู่คนนึง แต่ตอนนั้นไอยังไม่แน่ใจ
ฉันพูดพร้อมกับส่งสายตามองไปที่หวาน อยากให้เธอรู้ตัวสักทีว่าคนที่ฉันชอบจริงๆคือใคร แต่แสงไฟที่ดับมืดลงไปในห้องนี้คงจะปิดบังสายตาของฉันเอาไว้
แล้วหวานล่ะ ทำไมตอนนั้นถึงคบกับโต้ง
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมตอนเรียนใกล้จบมหาวิทยาลัย หวานถึงคบกับโต้ง เจ้าของช่อดอกไม้ช่อใหญ่ในวันวาเลนไทน์คนนั้น ทั้งๆที่หวานเคยบอกมาตลอดว่าไม่ชอบเขา
ไอถามทำไม
ก็ไออยากรู้ หวานเคยบอกว่าไม่มีทางชอบโต้ง โต้งจีบหวานมาตั้งหลายปี เขาสม่ำเสมอมาตลอด ไม่เหมือนคนบางคน พอไม่ได้เจอกันก็เปลี่ยนไป ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานของการประชดประชัน จริงๆแล้วหวานชอบเขาไหม หวานก็เหมือนกับไอนั่นแหละ หวานแค่อยากจะรู้ว่าตัวเองชอบผู้ชายหรือเปล่า หวานก็เลยอยากจะลองคบกับเขาดู คำตอบของหวานทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกชกเข้าที่ปลายคาง แล้วน็อกหมดสติไปกลางอากาศ หวานพูดออกมาแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หวานเองก็เคยมีความคิดที่จะชอบผู้หญิงเหมือนกันหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน ใช่ฉันหรือเปล่า หวาน ฉันพยายามเรียกชื่อเธอเพื่อที่จะค้นหาคำตอบ แต่หวานไม่ยอมตอบ เธออาจจะหลับไปแล้วจริงๆ หรือแกล้งทำเป็นหลับไปก็ไม่รู้ หวานฉุดฉันขึ้นมาจากเตียงตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ฉันพยายามจิกที่นอนรั้งตัวไว้กับหมอนจนแน่น แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะหวานบ่นกรอกหูฉันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาว่า วันนี้ฉันต้องไปช่วยแม่กับอายที่ร้านตั้งแต่เช้า แถมยังสั่งให้ฉันขอโทษและปรับความเข้าใจกับอายอีกด้วย ตัวหวานเองก็จะไปช่วยเป็นลูกมือแม่กับอายด้วยเหมือนกัน อันที่จริงเราค่อยไปช่วยเก็บร้านตอนสายก็ได้ ฉันยังคงบ่นอุบทั้งที่หวานเตรียมตัวพร้อมแล้ว ไม่ได้ หวานสั่งอย่างเด็ดขาด บรรยากาศที่ร้านโจ๊กของแม่ในยามเช้าแสนจะวุ่นวายและโหวกเวก อายมีหน้าที่ทอดปาท่องโก๋ หลานๆช่วยกันขายช่วยกันเสิร์ฟ แม่เป็นแม่ครัวใหญ่ คุมตู้กระจกที่มีกระจกสีน้ำเงินและสีเหลืองอยู่ชั้นบนสุด ตัวตู้ทำจากไม้สักอย่างดี ตู้เก่าหลังนี้เป็นหลังที่แม่ใช้มาตั้งแต่เปิดร้านวันแรก นานแค่ไหนก็ไม่เคยเปลี่ยน พี่เขยทำหน้าที่เป็นลูกมืออยู่ใกล้ๆ และช่วยเสิร์ฟอาหารหลังจากที่หลานๆออกไปโรงเรียนแล้ว เรื่องงานครัวไม่ใช่งานที่ฉันถนัด ดังนั้นฉันจึงอาสาทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟ ส่วนหวานเลือกไปช่วยพี่สาวของฉันทอดปาท่องโก๋ แต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้ช่วยให้อายทำงานเร็วขึ้นสักเท่าไหร่ แต่กลับทำให้อายทอดปาท่องโก๋ได้ช้าลงซะมากกว่า เพราะต้องคอยหันมาสอนหวานทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา พอหลานๆมาไหว้ลาไปโรงเรียน ฉันจึงดึงตัวหวานให้มาช่วยฉันเสิร์ฟแทน เหนื่อยไหม ฉันถาม สนุกดีออก หวานตอบพร้อมกับรีบยกชามโจ๊กร้อนๆไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า ก็แน่ละสิ ถ้ามาทำเล่นๆอยู่แค่สองสามวัน หวานก็คงเห็นเป็นเรื่องสนุก แต่ถ้าต้องตื่นตั้งแต่ดึก แล้วยืนขาแข็งขายโจ๊กตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน เธอก็คงจะไม่สนุกอีกต่อไป ลูกค้าของแม่เริ่มเข้าร้านกันตั้งแต่ร้านยังตั้งไม่เสร็จ ส่วนใหญ่จะสั่งซื้อกลับบ้านกันคนละหลายถุง พอสายหน่อยที่นั่งก็เต็มหมดทุกโต๊ะ ขายดีขนาดนี้ ถ้าแม่กับอายตั้งราคาให้สูงขึ้นอีกสักหน่อย ก็คงได้กำไรมากขึ้นอีกเยอะ อาจจะขายได้น้อยลง แต่ก็คงไม่ต้องเหนื่อยมากถึงขนาดนี้ แต่แม่บอกว่าแม่สงสารลูกค้า เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างนี้ อยากให้ลูกค้ามีของดีราคาถูกไว้กิน เราเหลือกำไรพออยู่ได้แค่นี้ก็ดีมากแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันก็ไม่เข้าใจที่แม่พูดหรอก ขายของไม่หวังกำไรจะขายทำไมให้เมื่อย แต่พอวันนี้ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ว่าเวลาที่ลูกค้าเจ้าประจำมาซื้อโจ๊ก พวกเขาทักทายพูดคุยกับแม่และอาย ราวกับเป็นญาติสนิท แถมบางคนยังซื้อขนมมาฝากแม่กับหลานๆอีกด้วย ภาพแบบนี้ฉันจะไปหาได้จากที่ไหน ร้านโจ๊กแห่งนี้มันคงไม่ใช่แค่ร้านค้าในความรู้สึกของแม่กับอาย แต่มันคงเป็นเหมือนชีวิตของพวกเขาเลยด้วยซ้ำ น่าเสียดายที่ฉันตัดสินใจทิ้งร้านนี้ไป เพียงเพราะกลัวความลำบาก ไม่นึกเลยว่าร้านโจ๊กของแม่จะมีชีวิตชีวา และทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจได้มากขนาดนี้ หลังจากปิดร้านในตอนสายก็ยังมีงานให้ทำอีกมาก ทั้งล้างถ้วยล้างชาม และเก็บร้านทำความสะอาด อายจ้างแม่บ้านที่ว่างงานแถวนั้นให้มาช่วยทำ พอทำงานเสร็จ อายก็ตักน้ำซุปและโจ๊กถุงใหญ่ให้เธอติดมือกลับบ้านไปด้วยหลังจากทำงานของตัวเองเรียบร้อย แม่กับพี่เขยก็เข้าบ้านไปอาบน้ำอาบท่า เพราะเนื้อตัวของทั้งคู่โทรมไปด้วยเหงื่อ ส่วนหวานขึ้นไปนั่งเล่นรอฉันอยู่บนห้อง เพื่อเปิดโอกาสให้ฉันปรับความเข้าใจกับอาย ที่กำลังก้มหน้าก้มตานับเงินที่ขายของมาได้เมื่อเช้านี้
แกนี่เก่งเนาะ
ฉันพูดกับอายเป็นคำแรก หลังจากที่มาช่วยขายโจ๊กตั้งแต่เช้า เพราะลูกค้าเข้าร้านกันคึกคัก ต่างคนจึงต่างไม่มีเวลามากนักที่จะพูดคุยกัน
เก่งยังไง
อายตอบกลับมาเสียงแข็ง โดยไม่เงยหน้าขึ้นมามอง สายตาจับจ้องไปที่เศษเหรียญและแบงค์ยี่สิบหลายใบบนโต๊ะ สรุปยอดขายเพื่อทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน
ก็ถ้าไม่มีแก ร้านของแม่จะขายดีแบบนี้ได้ยังไง แกขายของเก่ง ทำปาท่องโก๋ก็อร่อย มีความรับผิดชอบ รักครอบครัว รักพี่รักน้อง ขยันขันแข็ง
นี่แกจะชมหรือแกจะประชด อายพูดขัดฉันขึ้นเสียงแข็ง
ฉันพูดจริงๆนะ ฉันนับถือแกมาก เพราะถ้าเป็นฉันคงทำได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของแก
ไอ ถ้าแกตั้งใจจะทำอะไร แกก็ทำได้ เพราะแกเป็นคนเก่ง แต่แกชอบทำอะไรตามใจตัวเองมากไปหน่อย ที่อายพูดมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ฉันเองก็รู้ตัวดีเหมือนกัน ว่าถ้าฉันตั้งใจจะทำอะไรจริงๆ ฉันก็ย่อมทำได้ เพียงแต่ฉันเป็นคนชอบตามใจตัวเอง ทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง ฉันถึงต้องกลับมาขออาศัยอยู่กับแม่ที่นี่ไง
อาย ฉันอยากขอโทษแก
เรื่องเมื่อวานน่ะเหรอ อายพูด
ไม่ใช่เรื่องเมื่อวานหรอก เพราะฉันรู้ว่าเมื่อวานนี้แกไม่ได้โกรธฉัน เราก็แค่ปากดีใส่กันตามปกติ แต่ที่ฉันอยากขอโทษ คือเรื่องตอนนั้น ตอนที่ฉันหนีแกกับแม่ไปอยู่ที่กรุงเทพกับพ่อ
อายนิ่งไป วางแบงค์ยี่สิบปึกใหญ่ที่อยู่ในมือลง แล้วเงยหน้าขึ้นมาสบตาฉัน
ฉันนึกเสียใจมาตลอดที่ฉันเลือกไปอยู่กับพ่อ ถ้าฉันอยู่กับแกที่นี่ ฉันคงจะช่วยแกได้บ้าง อย่างน้อยแกก็ไม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเปิดใจพูดกับพี่สาวของฉันแบบตรงไปตรงมา ฉันต้องพยายามกั้นน้ำตา ไม่อยากให้มันไหลออกมา เพราะฉันไม่อยากทำให้พี่สาวของฉันรู้สึกว่าฉันกำลังดราม่าใส่มัน
แต่ฉันดีใจที่แกเลือกไปอยู่กับพ่อ
คำตอบของอายทำให้ฉันประหลาดใจ แกจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนฉัน จะดีจะเลวยังไง แกก็คือน้องของฉัน ทำไมฉันจะไม่อยากให้แกสบายล่ะ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษแก ที่ฉันโกรธแกอยู่ตั้งหลายปี ทั้งๆที่ฉันควรจะยินดีที่แกได้ไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพ ไม่ต้องลำบากยืนขาแข็งขายโจ๊กทุกวันแบบฉัน
ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอีกต่อไป เพราะไม่คิดมาก่อนเลยว่าอายเองก็รู้สึกผิดต่อฉันเหมือนกัน ที่มันเคยโกรธฉันมาหลายปี ฉันดีใจมากที่อายไม่โกรธฉันแล้ว ดีใจที่อายเข้าใจ และโล่งใจที่ได้พูดความรู้สึกของตัวเองออกไป มันเหมือนฉันได้ยกยอดเขาหิมาลัยออกไปจากอกเสียที เราสองคนมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดหรือการกระทำใดๆ เราก็รู้ถึงความรู้สึกหวังดีจากใจของกันและกัน ฉันปาดน้ำตาของตัวเอง ในขณะที่อายก้มลงไปนับเงินเพื่อทำบัญชีร้านตามเดิม
จากนี้ไปฉันจะช่วยแกกับแม่ขายโจ๊ก ขอมาอาศัยอยู่กับแกด้วยคนนะ
ฉันพูด
แล้วก็หางานดีๆทำให้ได้ไวๆล่ะ คนเก่งอย่างแกไม่ควรมาอยู่ขายโจ๊กกับฉันที่นี่ไปจนตายหรอก
ต้องขอบคุณหวานที่คะยั้นคะยอให้ฉันตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่ขายโจ๊ก และบังคับให้ฉันปรับความเข้าใจกับอาย ไม่อย่างนั้นป่านนี้ ฉันก็คงยังไม่ได้พูดสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจออกไป เป็นอีกครั้งแล้วสินะ ที่หวานทำสิ่งดีๆให้กับฉัน หลังจากคุยกับอายเสร็จ ฉันก็ขึ้นมาบนห้อง หวานคงจะเพลียมากที่มาช่วยเราขายโจ๊กเมื่อเช้า ตลอดทั้งชีวิตของหวานคงไม่เคยทำงานหนักมาก่อน ไม่เหมือนฉันที่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ยืนขายไอศครีมทั้งวันมาตั้งแต่เด็กฉันไม่กล้าปลุกหวานจึงปล่อยให้เธอนอนหลับไป
ไออยู่ไหน
หวานโทรหาฉันทันทีที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอ
ไอออกมาตลาดกับแม่ เย็นนี้เราจะย่างอาหารทะเลกินกัน หวานรอกินน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของไอละกัน อีกสักพักไอก็กลับแล้ว
ฉันหอบหิ้วอาหารทะเลมาเต็มมือ มีทั้งปู ปลา กุ้ง หอย และปลาหมึก พร้อมวัตถุดิบสำหรับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของฉันซึ่งแน่นอนว่ามื้อนี้ฉันเป็นคนออกไปซื้อ แต่แม่เป็นคนออกค่าใช้จ่าย หวานเข้ามาเป็นลูกมือช่วยฉันอยู่ในครัว พี่เขยเป็นคนเตรียมเตาสำหรับย่าง อายกับแม่คอยเป็นกำลังใจให้ฉันทำน้ำจิ้มออกมาให้อร่อยๆ ด้วยการตะโกนสอนแทรกเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวว่าฉันจะทำน้ำจิ้มออกมาไม่ได้เรื่อง
โอ้ยแม่ แค่น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าไอทำไม่อร่อย ไอให้เตะเลย
ฉันตะโกนสวนกลับไป จึงโดนหวานตีหลังดังเพี้ย พร้อมส่งสายตาแบบครูฝ่ายปกครองกลับมาให้ พอหลานๆกลับมาจากโรงเรียนได้สักพัก เราก็เริ่มลงมือย่างอาหารทะเลด้วยกัน
อร่อยมาก
แม่ชมออกมาเป็นคนแรก หลังจากเอากุ้งย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของฉันใส่ปาก
ไม่น่าเชื่อ
นั่นคือเสียงจากพี่สาวของฉันเอง ส่วนหวานยิ้มน้อยๆ พร้อมกับยกนิ้วโป้งขวาของเธอขึ้นมาให้ เธอคงจะเห็นด้วยกับแม่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของฉันนั้น รสชาติอร่อยเด็ดจริงๆ ตอนนี้ภายในร้านขายโจ๊ก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พวกเราค่อยๆย่างอาหารทะเลที่ซื้อมากันทีละอย่าง ใครอยากกินอะไรก็คีบวางไปบนเตา ค่อยๆย่างกันไป กินกันไป คุยกันไป
นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันไม่เคยรู้สึกอบอุ่นใจแบบนี้แม้กระทั่งหลานสาวที่ฉันไม่คุ้นเคยก็ยังทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงคำว่าครอบครัวอย่างที่ฉันไม่เคยรู้สึกเลยในตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา หวานเองก็คงรู้สึกแบบนั้นเช่นกันเธอดูอารมณ์ดีและหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานไปกับพวกเราแถมยังคอยดูแลแม่ของฉันอย่างดีเป็นพิเศษอีกด้วย เสียงโทรศัพท์ของหวานดังขึ้นใครกันนะที่โทรเข้ามาหวานถึงต้องเดินออกไปคุยอยู่นอกบ้านสักไกลขนาดนั้นขนาดตั้งใจแอบฟังฉันก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหวานเดินคุยโทรศัพท์วนไปวนมาอยู่นานจนกระทั่งฉันกับอายและหลานๆช่วยกันเก็บล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆจนเสร็จหวานกลับเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าท่าทางไม่ค่อยสบายใจนักขอโทษนะไอหวานไม่ได้ช่วยเก็บเลย ไม่เป็นไรหรอกถึงหวานไม่ติดสายไอก็ไม่ยอมให้หวานช่วยทำอยู่แล้ว ค่ำแล้วไอไปส่งหวานที่โรงแรมหน่อย
หวานพูดออกมาด้วยเสียงเศร้าๆสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักฉันพยักหน้ารับแล้วก็เดินเข้าไปหยิบกุญแจรถที่อยู่ในบ้านก่อนจะเดินกลับมาที่รถตอนนี้สีหน้าของหวานดูมีเรื่องกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด
หวานเป็นอะไร
ฉันถามเธอทันทีที่เราขึ้นมาอยู่บนรถ
เปล่า ไม่จริง
ฉันหยุดพูดเพื่อรอฟังคำอธิบายจากหวานทำไมอยู่ๆสีหน้าของเธอถึงดูมีเรื่องกังวลใจขึ้นมาแต่หวานไม่พูดอะไรฉันจึงพูดกับเธอไปว่า
คืนนี้นอนเป็นเพื่อนไอที่นี่ได้ไหมเดี๋ยวหวานก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วไอต้องคิดถึงหวานมากแน่ๆคืนนี้นอนกับไอที่นี่นะ
เหมือนหวานจะคิดตัดสินใจอยู่นานแล้วในที่สุดเธอก็พยักหน้าตอบตกลง